งานเพื่อประเทศชาติบ้านเมืองและสังคมให้ดำรงอยู่ได้อย่างร่มเย็นเป็นสุขนะคะเป็นวัดในยุคสมัยเป็นวัดที่เหมาะสมต่อยุคสมัยจริงๆค่ะ
ทดสอบทดสอบ ทดสอบทดสอบ
และณขณะนี้นะคะองค์หลวงปู่พุทธอิสระท่าน กำลังเข้าสู่ศาลาปฏิบัติธรรมนะคะขอพวกเราทุกคนนะคะในศาลาปฏิบัติธรรมได้นั่งลงและสำรวมกายวาจาใจน้อมรับการเข้ามาสู่ศาลาปฏิบัติธรรมขององค์หลวงปู่พุทธอิสระค่ะ ขอเรียนเชิญทุกท่านนั่งประนมมือค่ะองค์หลวงปู่เข้าสู่เบื้องหน้าองค์พระปฏิมาแล้วค่ะ ขอเรียนเชิญญาติธรรมที่รักทุกท่านกราบนมัสการองค์หลวงปู่พุทธอิสระด้วยความเคารพค่ะกราบ กราบ กราบ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยด้วยบทอรหังสัมมาค่ะ อะระหังสัมมา สัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิกราบส วากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมังนามัสสา มิกราบ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ ในลำดับนี้ลูกๆกราบขอโอกาสที่จะแสดงมุทิตาจิตต่อองค์หลวงปู่พุทธอิสระค่ะ และในลำดับนี้นะคะ ขอเรียนเชิญคุณพิรัตน์ธรรมพิพิธประธานมูลนิธิธรรมะอิสระได้เป็นผู้กล่าวคำมุทิตาจิต คำขอ ขมาต่อองค์หลวงปู่พุทธอิสระและขอเรียนเชิญคุณเสถียรวงขวัญเมือง ลูกหลานในองค์หลวงปู่พุทธอิสระ ได้เชิญผ่านขอขมา เรียนเชิญนายแพทย์สิทธิชัยกุลพรสิริกุลค่ะเชิญผ่านน้ำใจค่ะ ขอเรียนเชิญทั้งสองท่านนะคะเข้าสู่เบื้องหน้า องค์ครูบาอาจารย์ค่ะ
กราบนมัสการ องค์หลวงปู่พุทธอิสระที่เคารพอย่างสูง กราบเรียนพี่น้องแห่งครอบครัวธรรมอิสระที่เคารพรักยิ่งทุกท่าน วันนี้นับเป็นดิถีแห่งสุภมงคลยิ่ง เนื่องจากเป็นวันที่อายุวัฒนมงคลของหลวงปู่พุทธอิสระ ได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง อีกทั้งเป็นวันปีใหม่พุทธศักราช 2568 ที่ทุกคนพากันเฉลิมฉลองกันโดยทั่วไป ในโอกาสนี้กระผม นายพิรัตน์ธรรมพิพิธในนามของลูกหลานและศิษยานุศิษย์แห่งองค์หลวงปู่ ขอโอกาสกราบแสดง คารวะมุทิตาจิต และขอน้อมรับพรปีใหม่จากองค์หลวงปู่เพื่อความเป็นสุขสวัสดิมงคลยิ่งแก่พวกเราทั้งหลาย ในรอบปี 2567 ที่ผ่านมา องค์หลวงปู่พุทธอิสระได้อุทิศแรงกายและแรงใจ เผยแผ่พระพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง ท่านเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณในการพิทักษ์ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ด้วยการสร้างสรรค์กิจกรรมต่างๆ เพื่อเทิดพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลในทุกโอกาสสำคัญ ได้จัดสร้างพระมหาพุทธพิมพ์นาคปรกปกเกล้าปกแผ่นดิน จัดสร้างพระปรางเสด็จจากดาวดึงส์ จัดกิจกรรมบูชาพระโพธิสัตว์และเทพต่างๆ ณ โรงเจหอคุณธรรมฟ้า ตลอดจนกิจกรรมอื่นๆ ที่เป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองอย่างต่อเนื่อง ได้จัดให้มีการอุปสมบท บวชเนกขัมมะ อบรมวิถีจิตในวันสำคัญต่างๆ การแสดงธรรมประจำเดือนและรายการปุจฉาวิสัชนา การเผยแผ่ธรรมรายการคุยเฟื่องเรื่องโลกกับธรรมทางคลับเฮาส์ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ ได้นำพระสงฆ์ไปปฏิบัติธรรมณสำนักสงฆ์ถ้ำไก่หล่น จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ได้จัดงานวันดอกไม้บานมอบความสุขแก่เด็กจำนวน 3,000 คน ได้มอบทุนการศึกษาอาหารและอุปกรณ์การเรียนให้แก่เด็กนักเรียน ของจังหวัดชุมพร ประจวบคีรีขันธ์และเชียงใหม่ ได้จัดให้มีโครงการธนาคารโคกระบือในจังหวัดอุบลราชธานี เพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ ได้จัดตั้งร้านอาหารอิ่มจัง 15 สาขา ขายข้าวแกงราคาถูก และแจกฟรีในวันสำคัญต่างๆ ได้แจกมหาทานแก่ผู้ยากไร้จำนวน 3,398 ครอบครัว พร้อมเงินสด 1,119,400 บาท ได้ส่งเสริมภูมิปัญญาไทย และการใช้สมุนไพร โดยได้ขึ้นทะเบียนยาสมุนไพร 59 รายการ ได้จัดคลินิกการแพทย์แผนไทย อีกทั้งได้บำรุงบำเพ็ญกุศลอุทิศแด่คุณย่าอัมพรทองประเสริฐอย่างต่อเนื่อง กิจกรรมต่างๆเหล่านี้มีเป็นจำนวนมาก เป็นที่ประจักษ์และยกย่องในผลงานขององค์